มาพี่น้องเช้านี้ก็แกงหวายซดน้ำ นัวๆกัน หวายก็ได้มาเท่านี้นะครับ ก็จะพอแกงอยู่ จะเอาไว้นานไม่ได้ครับมันจะแก่ เดี๋ยวต้องรีบแกง นะครับเพื่อนๆพอเด็ดออกมาจะได้ประมาณแค่นี้นะครับหวายก็ประมาณถ้วยหนึ่ง ครับ ก็มันมีแค่ไม่กี่ฝักเองครับ 4-5 ฝักก็ประมาณถ้วยหนึ่ง ก็ได้อยู่ครับ ตอนนี้แก่เราก็ทิ้งไปอันนี้เหลือแต่อ่อนๆไว้ ครับ นะครับอ่อนๆอยู่ ตอนไหนแก่เหนียวเราก็ทิ้งไป หวายก็รสชาติเฉพาะตัวของมันนะครับมีรสชาติขม ขมออกหวานๆนะครับ เป็นพืชที่ไม่มีพิษนะครับไม่ใช่เหมือนหน่อไม้หน่อไม้เป็นยาเป็นแสลงนะครับใครเป็นโรคภัยไข้เจ็บก็บางท่านก็กินไม่ได้หน่อไม้แต่หวายครับหวายมันเป็น ไม่แสลงโรคนะครับ รสชาติขม ขมอมหวานครับ ท่านใดไม่ชอบขมก็ต้มน้ำทิ้งหลายๆน้ำแต่สำหรับผมเนี่ยผมจะแกงน้ำเดียวเลยชอบกินขมๆครับ ขมออกหวานๆแกงน้ำเดียวเลย บางท่านก็ขมแบบขมมาก ต้องต้มหลายน้ำของผมต้มน้ำเดียวเลย แกงเลยครับ รสชาติมันก็จะออกขมอยู่แล้วขมขมอร่อยครับไม่ใช่ขมแบบขมแบบหน่อไม้ครับ ไม่มีรสชาติขื่นครับออกขมมันหวาน อันนี้แก่นะเดี๋ยวทิ้งไป โอเคนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็แกงเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับหน้าตาก็ออกแบบนี้ ที่เห็นใบนี้เอาผมใส่ใบเหลียงครับใส่ใบเหลียงผสมเข้าไป ให้รสชาติที่หวานกลมกล่อมขึ้น ครับเสร็จสมบูรณ์แล้วครับแกงหวาย น้ำปลาร้านัวๆ ครับเพื่อนๆเมื่อเช้านี้ก็เรียบร้อยไปแล้วกับแกงหวาย ก็กินไปแล้วครับนิดนึง ก็ได้ถ้วยหนึ่งครับพอดีเลย พออยู่ท้อง ก็ ไม่มีอะไรครับเช้านี้ก็ ข้าวเสร็จเดี๋ยวจะพักผ่อนนอนอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวจะพา ลูกสาวไปหาหมอด้วยค่ะ ครับเพื่อนๆครับ ก็เจอกันแค่นี้นะครับเดี๋ยว ช่วงเย็นเดี๋ยวจะมาทำอะไรให้ดูถ้ามีเมนูนะ ตอนนี้ยังไม่บอกครับ <laughs> ยังไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวช่วงเย็นเจอกันครับ